ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินพนักงานราชการ ตำแหน่งครูกศน กศน.ตำบลนาชุมเห็ด
นางสาวจารุณี สิงห์ฤทธิ์ ครูกศน.ตำบลนาชุมเห็ด
ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ข้อมูลสถานที่ตั้งและลักษณะพื้นที่ตั้ง พิกัดตำแหน่งตั้งอยู่บ้านห้วยกบ หมู่ที่ 9 ตำบลนาชุมเห็ด อำเภอยะนาขาว จังหวัดตรัง ข้อมูลบุคลากร ชื่อและเบอร์ติดต่อของหัวหน้ากศน.ตำบล ลิงก์เว็บไซต์หรือแฟนเพจกศน.ตำบล ข้อมูลสาธารณูปโภค โทรศัพท์และอินเทอร์เน็ต จำนวนคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์และอุปกรณ์สำนักงาน จำนวนผู้ใช้คอมพิวเตอร์ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ต ผู้ใช้ Wi-Fi เฉลี่ยต่อเดือน จำนวนผู้ใช้คอมพิวเตอร์ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ต ผู้ใช้ Wi-Fi เฉลี่ยต่อวัน รูปของครูกศน.ตำบล คณะกรรมการกศน.ตำบล มีรายงานข้อมูลพื้นฐานให้ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล มีการจัดทำแผนกศน.ตำบล โดยมีเครือข่ายเข้าร่วมในการประชุมในการดำเนินการ แผนการปฏิบัติงานในการจัดกิจกรรมต่างๆ มีการวิเคราะห์ข้อมูลบริบทสภาพปัญหาและความต้องการของประชาชนในพื้นที่ มีการนำไปสู่การปฏิบัติและดำเนินการตามที่กำหนด การประเมินสรุปและรายงานผลและจัดทำแผนในระบบ DMIS มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่สำนักงานสกร.กำหนด มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบมากกว่า 40 คน ภาคเรียนที่ 2/2565 จำนวน 61 คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมายและสำรวจความต้องการของนักศึกษา เพื่อร่วมจัดวิธีการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับนักศึกษา มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้ และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษา มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน นักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละ 70 ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบ เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป นักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบ เข้าสอบปลายภาคมากกว่า 1 รายวิชาขึ้นไป นักศึกษาร้อยละ 75 ของนักศึกษาที่คาดว่าจะจบ เข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ คิดเป็นร้อยละ 80 นักศึกษาร้อยละ 80 ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบ มี username และ password มีการเข้าใช้สื่อการเรียนรู้จากรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาผ่านเว็บไซต์ มีการช่วยเหลือผู้เรียนเช่นบันทึกผลการติดตามการขาดเรียนของนักเรียนที่ไม่มาพบกลุ่ม มีบันทึกลงเวลาของนักเรียนและบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน มีรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรม มีบันทึกตรวจรายงานกิจกรรมกพชของนักศึกษา จัดนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นที่ประสานขอความร่วมมืออย่างน้อย 2 กิจกรรมต่อภาคเรียน มีการวิจัยชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างน้อย 1 เรื่องต่อภาคเรียน มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน การใช้สื่อการเรียนการสอนตรัง Learning ETV ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร้อยละของผู้จบหลักสูตรคิดเป็นร้อยละ 69 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละผู้เข้าสอบปลายภาค ร้อยละผู้เข้าสอบปลายภาคคิดเป็นร้อยละ 90.57 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชา ร้อยละผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 68.60 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบ 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตรภาพพิมพ์ใบไม้ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบชั้นเรียน หลักสูตรแต่งหน้าทำผม โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำเข็มกลัดจากเกล็ดปลา โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรตัดผมนักเรียนหญิง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำกล้วยเส้น โครงการศูนย์ฝึกอาชีพรูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำสลัดโรล โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำข้าวยำสมุนไพร การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการพัฒนาทักษะชีวิตประชาชนสุขภาพดีชีวีมีสุข โครงการพัฒนาศักยภาพคนพิการผู้ด้อยโอกาสทางสังคม การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการศึกษาดูงานเพื่อการพัฒนาสังคมและชุมชนที่ยั่งยืน โครงการขับเคลื่อนตำบลปลอดภัย การจัดการความปลอดภัยและลดอุบัติเหตุทางถนน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการศึกษาศูนย์เรียนรู้วิถีชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง โครงการส่งเสริมการดำเนินงานพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการชวนเพื่อนอ่านหนังสือ บริการยืมคืนหนังสือกศน.ตำบลนาชุมเห็ด หมุนเวียนหนังสือจากห้องสมุดสู่กศน.ตำบล กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน จัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพการจัดดอกไม้ให้บ้านสวน กิจกรรมเล่านิทานสำหรับเด็ก กิจกรรมหมุนเวียนหนังสือจากกศน.ตำบลสู่บ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมอาชีพให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดประกอบด้วย กิจกรรมตะกร้าอาชีพสร้างรายได้พารวย กิจกรรมรถมินิโมบายส่งเสริมอาชีพ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชาวตลาด หมุนเวียนหนังสือจากห้องสมุดสู่ที่อ่านหนังสือชาวตลาด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านอื่น ๆ ประกอบด้วย มุมอ่านหนังสือในร้านตัดผม สำรวจความต้องการจากหนังสือสำหรับประชาชน นักศึกษาตำบลนาชุมเห็ดศึกษาแหล่งเรียนรู้ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอย่านตาขาวมาขยายผลความรู้สู่ตำบลนาชุมเห็ด ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย บรรณารักษ์และครูกศน.ตำบลหมุนเวียนสื่อบ้านหนังสือชุมชนบ้านไทรงาม กิจกรรมส่งเสริมอาชีพการจัดดอกไม้ให้บ้านสวย กิจกรรมเล่านิทานสำหรับเด็ก กิจกรรมหมุนเวียนหนังสือจากกศน.ตำบลสู่บ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมอาชีพให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพัฒนาองค์การบริหารส่วนตำบล เพื่อพิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นเพิ่มเติมแก้ไขเปลี่ยนแปลง ประชุมคณะกรรมการป้องกันการตั้งครรภ์ของวัยรุ่น จัดโครงการพัฒนาศักยภาพคนพิการผู้ด้อยโอกาสทางสังคม หลักสูตรพรมเช็ดเท้าแฟนซี ช่วยการพัฒนากศน.ตำบลหนองบ่อ กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ เป็นกรรมการตัดสินกีฬาสีโรงเรียนอัมพวันวิทยา ร่วมเป็นคณะกรรมการในการแข่งขันทักษะทางวิชาการโรงเรียนเอกชนจังหวัดตรัง การเต้นประกอบเพลง Cover Dance Contest ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ จัดกิจกรรมไวท์โซนสถานศึกษากศน.ปลอดสารเสพติด เข้าร่วมประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้คณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองการมีส่วนร่วมของประชาชน ที่สภาเพื่อติดตามงานของสสปชต.ในพื้นที่จังหวัดตรัง คัดเลือกนักกีฬา ร่วมการแข่งขันกีฬากศน.เกม เข้าร่วมการคัดเลือกผลิตภัณฑ์บริการดีเด่นประจำปี เข้าร่วมแข่งขันกรีฑากศน.เกม จัดโครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ เข้าร่วมจัดแสดงผลงานและผลิตภัณฑ์ของนักศึกษาคนพิการ เข้าร่วมกิจกรรมอบรมเสริมสร้างความรู้ประชาธิปไตยระดับตำบลแก่คณะกรรมการสสปชต.จงรักภักดี พร้อมธำรงรักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เข้าร่วมโครงการแข่งขันการตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ผลงานผลิตภัณฑ์จากต้นคลุ้ม ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย 1. งานองค์กรนักศึกษากศน.อำเภอย่านตาขาว 2. งานโครงการ To be Number One 3. งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน 4. งานตั้งเบิกการศึกษาต่อเนื่อง และ 5. งานตรวจรับพัสดุ